ตรงนี้จะเป็น ดำน้ำ ปิ้ว ปิ้ว โอ้ เช้ามานะคะเพื่อนๆ จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าน่าจะขึ้นไปแล้วเนอะ แต่ว่ามองไม่เห็น นกพิราบทำไมมาอยู่ที่ชายหาดเยอะแยะเลยอะ ว้าว ว้าว มาแล้วพระอาทิตย์